มั่นใจยิ่งไทยเกินล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแน่ตอนที่ลืมลงก็ยังโอเค
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่คลิกกันเข้ามาชมพี่เอ มายเดย์ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็น อี พี ยี่สิบสี่ นะคะ แต่งหน้านางละครไทยค่ะ วันนี้พี่เอก็จะมาแต่งนางเบญจกายนะคะ ตัวละครตัวหนึ่งในวรรณคดีไทยนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ขั้นแรกเราก็จะมากันคิ้วกันเลยนะคะ พี่เอใช้มีดกันคิ้วของเลอซาซ่าค่ะ กันคิ้วเสร็จแล้วพี่เอก็จะฉีดน้ำแร่นะคะ จากนั้นพี่เอก็จะลง primer ให้ทั่วหน้าค่ะ primer ที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้เป็น primer ของซีตราค่ะ สำหรับนางแบบของเราในวันนี้คือน้องก้าวค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะมาลงรองพื้นนะคะ รองพื้นที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้เป็นรองพื้นของเลฟลอนนะคะ พี่เอเอามาผสมกับเบจเขียวของมิลเล่ค่ะ และพี่เอก็ลงรองพื้นให้ทั่วหน้านะคะ ลงรองพื้นเสร็จแล้วพี่เอก็จะมาย้ำรองพื้นโดยใช้มือตบให้ทั่วหน้าค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์ที่พี่เอเลือกใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันค่ะ พี่เอจะเอามาย้ำบริเวณใต้ตานะคะ ปิดรอยหมองคล้ำทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้ลิปสติกของ โอ ซี ซี นะคะ เอามาลงบริเวณแก้มค่ะ เพื่อให้แก้มเป็นสีชมพูเด่นชัดนะคะ เพราะการแต่งหน้านางละคร แก้มจะต้องชัด ตาจะต้องชัดค่ะ ลงบริเวณแก้มทั้งสองข้างนะคะ ให้สีชมพูเด่นชัดค่ะ แล้วพี่เอก็จะลงกรอบหน้าค่ะ ด้วยรองพื้นสีเข้มของเคสนะคะ ไล่สันจมูกด้วยรองพื้นสีเข้มของเคสเช่นกันค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้แป้งของ เค เอ็ม เอ มากดหน้านะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นตลับสีม่วงค่ะ พี่เอใช้เบอร์สว่างสุดนะคะ เอามากดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ อย่าลืมบริเวณลำคอด้วยนะคะ กดให้ทั่วค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้แปรงปัดเศษแป้งส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นพี่เอก็ใช้แป้งเค้กนะคะ แป้งผสมรองพื้นสีขาวค่ะ ของ เอ็ม ที ไอ นะคะ เอามาลงแทนไฮไลท์ค่ะ ลงบริเวณใต้ตานะคะ บริเวณจุดตกกระทบของแสงค่ะ ใต้ตาสันจมูก โหนกแก้ม โหนกคิ้วค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะต่อด้วย primer ตานะคะ พี่เอลง primer ตาให้ทั่วเปลือกตาค่ะ primer ตาที่พี่เอเลือกใช้เป็นของ นิก นะคะ และพี่เอรอ primer ตาเซตตัวโดยการเขียนขอบตาล่างค่ะ วันนี้พี่เอจะใช้ดินสอเขียนขอบตาล่างของ Intuit สีดำนะคะ จากนั้นพี่เอก็เอาดินสอเขียนขอบตานี้แหละค่ะ มาคัดเบ้าค่ะ แล้วพี่เอก็ใช้สีชมพูนะคะของนาค่ะ ในการถมเปลือกตาค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้สีดำนะคะ คัดเบ้าค่ะ พี่เอจะใช้สีดำคัดเบ้า แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเกลี่ยนะคะ เพราะว่า เท่าที่พี่เอรู้มาตามหลักของการแต่งหน้านาฏศิลป์แต่งหน้านางละคร เขาจะใช้สีดำกับสีน้ำตาลในการคัดเบ้าเท่านั้นค่ะ อันนี้ผิดถูกยังไงพี่เอก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะพี่เอก็รู้มาแบบงูปลาปลาเนาะ แล้วก็อาศัยแบบดูตามภาพเอาค่ะ คัดเบ้าเสร็จแล้วพี่เอก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ โดยพี่เอเริ่ม wing จากหางไปก่อนค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ เพื่อพี่เอต้องการให้หางสองข้างออกมาสวยเท่ากันเหมือนกันค่ะ จากนั้นพี่เอก็ใช้อายไลเนอร์กรีดตาปกติค่ะ ลากจากหัวแล้วก็มาหาหางตาที่พี่เอลาก wing ไว้เมื่อกี้ค่ะ มันจะได้เชื่อมต่อกันนะคะ จากนั้นพี่เอก็เติมหัวตานิดนึงค่ะ ให้หัวตาดูคมแล้วก็สวย แล้วก็พี่เอก็เขียน inner ค่ะ และพี่เอก็ต่อด้วยดัดขนตานะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาค่ะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นพี่เอก็จะปัดเศษแป้งที่คิ้วออกนะคะ แล้วพี่เอก็จะล่างคิ้วค่ะ โดยพี่เอใช้ดินสอล่างคิ้วขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าแต่งหน้านางละครไทย เขาต้องใช้อายไลเนอร์ในการเขียนคิ้วค่ะ เพื่อความคมเข้มแล้วก็ชัดค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้อายไลเนอร์ในการเขียนคิ้วนะคะ พี่เอเขียนคิ้วโดยการสะบัดหางคิ้วเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นนางละครไทยค่ะ เขียนคิ้วนางละครหางคิ้วจะต้องสะบัดเล็กน้อยค่ะ และพี่เอก็ใช้อายไลเนอร์นี่แหละค่ะ ถมคิ้วค่ะ โดยเว้นส่วนหัวไว้เล็กน้อยนะคะ แล้วพี่เอก็จะมาใช้อายแชโดว์ค่ะ ในการเกลี่ยหัวคิ้วใหม่ค่ะ เพื่อให้หัวคิ้วดู soft ลงเล็กน้อยค่ะ และพี่เอก็แอบมาจิกสีดำเพิ่มนะคะ บริเวณเบ้าตาค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้ bronzer ของ Wet n Wild ในการตีกรอบหน้านะคะ แล้วก็มาปัดแก้มนะคะ พี่เอใช้สีปัดแก้มของนานะคะ สีชมพูค่ะ แต่งหน้านางละครแก้มจะต้องชัดๆนะคะ สีจะต้องสดค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับหน้าค่ะ โดยใช้ไฮไลท์ของ Benefit ค่ะ ลงบริเวณจุดตกกระทบของแสงนะคะ และพี่เอก็ใช้สีชมพูของนาเช่นเดิมค่ะ ตีกรอบหน้าผากเล็กน้อยค่ะ อันนี้พี่เอทำตามในรูปนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็ติดขนตาค่ะ พี่เอใช้ขนตาบอกต่อนะคะ ซ้อนกันสองชั้นค่ะ พี่เอใช้เบอร์เดียวกับที่ติดนางงามเลยค่ะ พี่เอติดขนตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้อายไลเนอร์ของ Collection นะคะ เป็นอายไลเนอร์กากเพชรค่ะ กรีดบริเวณขอบตาค่ะ ชิดกับเส้นอายไลเนอร์สีดำที่พี่เอได้กรีดเอาไว้แล้วครั้งแรกนะคะ เพื่อให้ดูตาเป็นประกายยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของการวาดขอบปากในวันนี้นะคะ พี่เอเลือกใช้ลิปสติกสีแดงของ แม็ก นะคะ ในการเขียนขอบปากค่ะ แล้วพี่เอก็ตามด้วยสีชมพูของ แม็ก นะคะ แคนดี้ยำยำค่ะ เติมปากด้านในนะคะ ค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะเกลี่ยสีลิประหว่างสีชมพูกับสีแดงนะคะ ให้สีเข้าหากันให้ดู smooth ค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะย้ำไฮไลท์อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยพี่เอใช้ไฮไลท์ของ Benefit ตัวเดิมนี่แหละค่ะ มาเพิ่มความฉ่ำวาวอีกรอบหนึ่งค่ะ บริเวณจุดตกกระทบของแสงนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะฉีดน้ำแร่ของโอกุมะค่ะ เพิ่มความชุ่มชื่นและล็อกเครื่องสำอางทั้งหมดค่ะ แล้วเราก็มาทำผมต่อกันเลยค่ะ โดยพี่เอแบ่งผมซีกหน้า กับซีกหลังนะคะ แล้วพี่เอก็เก็บซีกหลังทั้งหมดค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะยีซีกหน้าสองข้างนะคะ แล้วพี่เอก็จะแบ่งแสกกลางนะคะ แล้วก็หวีปาดลงมาค่ะ หวีเก็บไปไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำอีกด้านเหมือนกันค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะติดแฮร์พีซนะคะ การแต่งหน้าทำผมนางละครไทย นางเบญจกายในครั้งนี้นะคะ พี่เอได้หาข้อมูลการแต่งมาจากรูปภาพที่มีอยู่ใน Google ค่ะ ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด พี่เอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีน้องๆที่ติดตามชมพี่เอขอกันมาค่ะ ว่าอยากเห็นพี่เอแต่งหน้านางละครไทยค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใส่เครื่องประดับผมให้น้องนะคะ ตอนนี้ในส่วนของการเรียนแต่งหน้ากับพี่เอ ช่วงเดือนมีนาและเมษาก็ได้ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ยังสนใจการเรียนแต่งหน้ากับพี่เอโดยตรงอยู่ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แต่คราวนี้คงจะไม่เปิดเป็นกรุ๊ปเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่พี่เอก็ยังคงรับสอนอยู่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ นางเบญจกายค่ะ ฝากเพื่อนๆที่ชื่นชอบการแต่งหน้าในสไตล์ของพี่เอ มายเดย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ